ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพเรือไทยได้เปิดเผยหนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้านยุทธศาสตร์ทางทะเลของประเทศ นั่นคือเรือดำน้ำ HTMS Rattanakosin ซึ่งถือเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของราชนาวีไทยที่ถูกพัฒนาและออกแบบให้ตอบสนองต่อความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการรักษาอธิปไตยในน่านน้ำของประเทศไทยอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เรือดำน้ำลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางทะเลที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเข้ามามีบทบาทสำคัญ HTMS Rattanakosin เป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเน้นในเรื่องขององค์การล่องหนความสามารถในการโจมตีและความอยู่รอดในภารกิจที่ต้องปฏิบัติในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด ตัวเรือมีขนาดกลางแต่เต็มไปด้วยระบบที่ซับซ้อนและทันสมัย ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ไอ พี Air Independent Propulsion ช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานกว่าระบบดีเซลไฟฟ้าทั่วไป โดยไม่ต้องลอยขึ้นมารับอากาศทำให้มีความล่องหนสูงและยากต่อการตรวจจับจากศัตรู เทคโนโลยี เอ ไอ พี นี้ยังช่วยลดเสียงของเครื่องยนต์ ทำให้ HTMS Rattanakosin แทบจะไร้เสียงขณะเคลื่อนที่ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติภารกิจลับหรือการลาดตระเวนในพื้นที่ยุทธศาสตร์ นอกจากนั้น HTMS Rattanakosin ยังมาพร้อมกับระบบอาวุธที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตอร์ปิโดหนักสำหรับทำลายเรือผิวน้ำขนาดใหญ่ ตอร์ปิโดเบาสำหรับต่อต้านเรือดำน้ำ ระบบปล่อยจรวดต่อต้านอากาศยานที่ติดตั้งภายในตัวเรือ และยังมีระบบปล่อยจรวดล่องหนที่สามารถโจมตีเป้าหมายบนฝั่งจากระยะไกลได้อีกด้วย ทำให้เรือลำนี้ไม่เพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่ทางทะเลได้เท่านั้น แต่ยังสามารถสนับสนุนปฏิบัติการรบหลายมิติเช่นการจู่โจมเป้าหมายบนบกและสนับสนุนยุทธศาสตร์ทางอากาศในบางสถานการณ์ได้อีกด้วย ระบบควบคุมและสั่งการของ HTMS Rattanakosin เป็นแบบรวมศูนย์ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลจากระบบเรดาร์ โซน่ากล้องอินฟราเรด และข้อมูลจากแหล่งข่าวกรองอื่นๆ เพื่อช่วยในการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น เอ ไอ ยังสามารถคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของเป้าหมาย วิเคราะห์ความเสี่ยงและเสนอแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมให้กับผู้บังคับการเรือได้ในทันที นอกจากนี้ยังมีระบบอัตโนมัติสำหรับควบคุมการนำทาง การหลีกเลี่ยงอุปสรรคและการรักษาสมดุลของเรือเมื่ออยู่ใต้น้ำ ซึ่งช่วยลดภาระของลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน HTMS Rattanakosin ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมไทเทเนียมที่มีความแข็งแรงแต่เบา ทำให้เรือสามารถดำดิ่งลึกลงไปในระดับที่ปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการตรวจจับด้วยโซนาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเรือมีโครงสร้างที่ทนต่อแรงดันน้ำลึกและแรงระเบิดจากตอร์ปิโดหรือทุ่นระเบิดทางน้ำ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในสถานการณ์ที่เสี่ยงภัยสูง ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้สะดวกสบายและสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง สี่สิบห้า นายพร้อมด้วยระบบควบคุมอากาศและน้ำสะอาดที่สามารถหล่อเลี้ยงลูกเรือได้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสัปดาห์ สิ่งที่ทำให้ HTMS Rattanakosin โดดเด่นยิ่งขึ้นคือระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสขั้นสูงที่ใช้เทคโนโลยีควอนตัมเพื่อป้องกันการดักฟังจากศัตรู ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรือดำน้ำไทยได้ใช้ระบบสื่อสารในระดับนี้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธศาสตร์ของกองทัพแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บัญชาการกองทัพสามารถออกคำสั่งหรืออัปเดตสถานการณ์จากศูนย์บัญชาการได้โดยไม่ต้องรอการถ่ายทอดข้อมูลแบบเดิม เรือดำน้ำลำนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับอากาศยานไร้คนขับใต้น้ำ ยู ยู วี เอส และยานไร้คนขับทางผิวน้ำ ยู เอส วี เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดย HTMS Rattanakosin สามารถปล่อยและควบคุม ยู ยู วี เอส เพื่อทำการลาดตระเวนสำรวจทุ่นระเบิดหรือเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ใต้น้ำ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการส่งลูกเรือไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อันตราย และเพิ่มขีดความสามารถขององค์การปฏิบัติภารกิจลับในพื้นที่ต้องห้ามหรือบริเวณที่มีการควบคุมจากฝ่ายตรงข้าม การจัดตั้ง HTMS Rattanakosin ยังส่งผลต่อยุทธศาสตร์ความมั่นคงในระดับภูมิภาคด้วย เพราะนอกจากจะเพิ่มอำนาจการป้องปรามในน่านน้ำอ่าวไทยแล้ว ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพเรือไทยในสายตานานาชาติ ประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองการพัฒนาเทคโนโลยีของเรือดำน้ำลำนี้ และถือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเองและรักษาผลประโยชน์ทางทะเลได้ด้วยตนเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพากำลังจากต่างชาติ ในด้านยุทธวิธี HTMS Rattanakosin ยังถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสถานการณ์สงครามไฮบริดที่ต้องเผชิญทั้งการโจมตีทางไซเบอร์ การสอดแนมการปะทะแบบจู่โจมรวดเร็ว และการสื่อสารตัดขาดเรือสามารถเข้าสู่โหมดปิดการติดต่อเพื่อหลีกเลี่ยงการติดตาม และสามารถเปิดใช้งานโหมดรบอัตโนมัติเพื่อป้องกันตนเองจากภัยคุกคามต่างๆได้ทันที การพัฒนา HTMS Rattanakosin ยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศไทยด้วย เพราะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับบริษัทไทยในการผลิตชิ้นส่วน เช่นระบบวงจรไฟฟ้า ระบบควบคุมพลังงาน ระบบกรองน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด และแม้กระทั่งระบบความปลอดภัยภายในเรือ ซึ่งสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและการพัฒนาทักษะให้แก่แรงงานไทยในระยะยาว ลูกเรือที่ได้รับการคัดเลือกมาปฏิบัติหน้าที่บน HTMS Rattanakosin ต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงมีการจำลองสถานการณ์สมจริงทั้งในสภาวะฉุกเฉิน ใต้น้ำลึกและการเผชิญหน้ากับอาวุธร้ายแรง การคัดเลือกจึงเน้นบุคลากรที่มีทักษะ ความสามารถด้านเทคนิคขั้นสูงและความอดทนทางจิตใจเพื่อให้สามารถดำรงอยู่ในพื้นที่แคบและอับอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ HTMS Rattanakosin ไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำธรรมดา แต่เป็นการสะท้อนถึงเจตจำนงและวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง ป้องกันผลประโยชน์ในน่านน้ำและทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งยังเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นผู้นำด้านยุทธศาสตร์ทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคตอันใกล้ HTMS Rattanakosin จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ และเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยสู่ศตวรรษใหม่แห่งเทคโนโลยีและความมั่นคง